แต่ละนาทีที่ฉันต้องอยู่ เธอคงไม่รู้มันยากเหลือเกิน ไม่มีทางที่มีกลับมา ต้องบอกตัวเองให้ฝืนหายใจ กอดเก็บความช้ำเอาไว้ทุกวัน ค่ะ จนชินกับความเดียวดายแค่เธอย้อนมา กับคำว่าเสียใจ มันพอหรือไงลบล้างที่ฉันต้องเจอ สิ่งที่เธอทำกันมายกโทษให้เธอได้ไหม อยากบอกเธอกลับไปหนึ่งคำถาม ขอโทษแล้วมันหายเจ็บไหมตอบฉันหน่อยหายเจ็บไหม กี่หยดน้ำตาเมื่อวานที่มันต้องไหล หัวใจฉันมันร้าวหมดแล้วและต้องไม่เหลือให้เริ่มใหม่แก้วที่มันร้าวต่อคงไม่ไหว ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันเจ็บแล้วเธอ ไหนใครร้องเป็นบ้างหรือเปล่าเพลงนี้ ต่อให้แววตาคู่นั้นของเธอ ที่เจอวันนี้จะเหมือนรักเพียง และดูจริงใจทุกอย่าง แต่อดนึกถึงไม่ได้จริงๆภาพเธอวันนั้นที่ทิ้งกันไป ไม่มองกลับมาสักครั้งแค่เธอย้อนมา กับคำว่าเสียใจ มันพอหรือไงลบล้างที่ฉันต้องเจอ สิ่งที่เธอทำกันมายกโทษให้เธอได้ไหม อยากบอกเธอกลับด้วยหนึ่งคำถาม ขอโทษแล้วมันหายเจ็บไหมตอบฉันหน่อยหายเจ็บไหม กี่หยดน้ำตาเมื่อวานที่มันต้องไหล หัวใจฉันมันร้าวหมดแล้วและจนไม่เหลือให้เริ่มใหม่แก้วที่มันร้าวต่อคงไม่ไหว ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันเจ็บแล้วเธอ อ่ะพร้อมกันหน่อยนะดังนะ มา ขอโทษแล้วมัน ตอบฉันหน่อยหายเจ็บไหม หยดน้ำตาเมื่อวานที่มันต้องไหล หัวใจฉันมันร้าวหมดแล้วแตกจนไม่เหลือให้เริ่มใหม่แก้วที่มันร้าวต้องคงไม่ไหว ไม่พูดใช่ไหมว่าฉันเจ็บแล้วใจ เข้าใจไหมเธอ คนมันเจ็บแล้วใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แหม อะไรจ๊ะ อ๋อชุ่มคอใช่ไหม ดื่มเนสกาแฟไอเข้าไปชุ่มคอใช่ไหม ร้อนไหมคะ ถ้าร้อนทำยังไงดีคะ ไม่ใช่ นี่เลยนะคะเนสกาแฟไอซ์นะคะ เย็นแน่นอนนะคะ เย็นชื่นใจแน่นอนเลย มีหนึ่งเพลงนะคะ วันนี้ยืมเพลงคนอื่นเขามาร้องบ้างนะคะ ก็เป็นพี่สาวที่อิงแบบว่าปลื้มมากๆเลยนะคะ อะไรนะ ตรงนี้สงสัยอะไรหรือเปล่า แล้วก็เชื่อว่าทุกคนต้องร้องได้แน่ๆเลยนะคะ เพลงนี้ไงก็ช่วยกันร้องด้วยนะคะ เพื่อนสนิทค่ะ เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้น ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจจะเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหว ที่สบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอเป็นคนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป หากเป็นใคร ไม่ใช่เธอ สักวันอาจให้รู้อาจบอกไป แต่เป็นเธอ ที่คุ้นเคย ก็เลยต้องยับยั้งคอยชั่งใจ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอนั้นเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอนั้นเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ อยากจะลงไปหาแต่ว่า มา ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอนั้นเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอนั้นเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ ขอบคุณค่ะ ชอบไหมคะ เพราะไหมคะ ขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งเพลงนะคะเพลงสุดท้ายแล้วเนี่ยรับรองว่า อะไรนะ อยากฟังเพลงนี้เหรอคะ ไม่ร้อง <laughs> ล้อเล่นนะผิดเพราะรักค่ะ